เช้าๆ แกงจืดผักกาดขาวค่ะ อันนี้จะเป็นที่ใส่ลงไปเป็นขึ้นฉ่ายนะคะ กดให้เขาจมน้ำอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเราก็ยกลงได้เลยค่ะ จัดลงชามเลยค่ะ เช้าๆ สดร้อนๆ อร่อยดีนะคะ กับข้าวของเราวันนี้มีสองอย่างค่ะ ก็มีกับผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ ว่าเช้านี้กับข้าวเราจะอร่อยไหม แกงจืดร้อนๆ ผัดกะเพราเผ็ดๆ อร่อยเลยค่ะ เช้าๆ แกงจืดผักกาดขาวค่ะ อันนี้จะเป็นที่ใส่ลงไปเป็นขึ้นฉ่ายนะคะ กดให้เขาจมน้ำอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเราก็ยกลงได้เลยค่ะ จัดลงชามเลยค่ะ เช้าๆ สดร้อนๆ อร่อยดีนะคะ กับข้าวของเราวันนี้มีสองอย่างค่ะ ก็มีแกงจืดนี่กับผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ ว่าเช้านี้กับข้าวเราจะอร่อยไหม แกงจืดร้อนๆ ผัดกะเพราเผ็ดๆ อร่อยเลยค่ะ